สวัสดีครับผม วันนี้ได้ ส้มเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ส้มวัวนะส้ม เท้าวัว ตีนวัว <laughs> เอาตรงๆเลยตีนวัว เท้าตีนวัวนะครับผม นี่นะครับผม คือ น้องเขาสั่งมาจากเพจ เพจ เพจไหนไม่รู้อ่ะ เขาบอกส้มตีนวัว เดี๋ยวแกะให้ดู เออ มันแกะยากใช่ไหม อืม นี่ สั่งมาหลายวันใช้ นี่ นี่นะครับนี่ อืมกินดีกินดี <laughs> โอเค โอ้ ลืมถ่ายตอนตอนเท <laughs> ไม่ใช่ลืมถ่ายมันดับไปนะครับผมกำลังว่าจะ ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรโทรศัพท์ดับไป อ่ะ กับนี่ กินกับซุปมะเขือ มาเด้อใครที่ยังไม่ได้กินข้าวกินปลา เออนานๆก็ได้ทำคลิปทีนะครับผม <coughs> มันไม่รู้จะ ยังไงนะครับผมคลิป เวลามีแต่ว่า มันไม่มี ทุนทรัพย์ในการทำ โอ้เอาแค่นี้ดีกว่ามั้ง เดี๋ยวหมดแล้วค่อยค่อยใส่ใหม่ดีกว่า เดี๋ยวกินไม่หมด มาข้าวเหนียว โอ้มืดแท้มันมืดทำไมมันมืดแท้ มี <coughs> หนังไก่ทอด อืม เอ้ยหนังไก่ย่าง มาไม่พูดมาก พูดเยอะไม่ดี มาเลย นี่ อืม ส้มตีนวัว ส้มขาวัว อืมพูดไม่เพราะ ขอโทษขออภัยเลยนะครับ อืม อืม ไม่รู้ว่าเสียงเพลงจะเข้าหรือเปล่า ใครไม่รู้เปิดเพลง เอาเป็นว่าเสียงรถกลบเอากันแล้วกัน อะไรวะเนี่ย หนังไก่ บางชิ้นก็กรึบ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  อร่อย อร่อย ไม่มีผัก แต่เขาก็ใส่ผักมานะ ผักอะไรนะผักกะหล่ำผักอะไร ดองมาด้วยกัน อื้อหือ พริก เผ็ดไหมน้อเนี่ย อือหือ เผ็ดเหมือนกันแฮะ อืม อืม ไม่เอาไม่ไม่เอาอย่างนี้อ่ะ เอา อืม อืม หัวใจไก่ อื้อหือ มันกรึบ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 ดีหรอก แต่บางชิ้นมันก็เหนียว <laughs> เคี้ยวจนเมื่อยกรามอ่ะ แซ่บผัก อร่อยเลยล่ะ ถ้ามีผักให้เยอะเนาะ อืม อืม หวาย <laughs> เมื่อย ยังยัง ยังไม่พออีก อืม เอา เอา ซุปมะเขือ มันจะเหนียวไหมเนี่ย อืม อืม โอ้ <laughs> ลูกค้าเข้านะครับผมเมื่อกี้ มาต่อต่อต่อ โอ้ยกำลังแซ่บเลย มันเหมือนว่า หมดอารมณ์กินเลย <laughs> ฮะ คลิปนี้ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับผม พริกดอง นึกว่าจะไม่เผ็ด เผ็ดเหมือนกัน อือหือ อืม อ้าว อืม อื้อหือ ต้องคนฟันดีๆ ถึงอร่อย แต่ฟันไม่แข็งแรง ยาก <laughs> อ่ะ คำสุดท้ายคำสุดท้ายเพราะ อ่ะ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อือหือ อือหือ บางอันก็กรึบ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  บางอันก็ออกจะแนวเหนียวเหนียว เอา ลำลากันไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อ้าวท่านใดเข้ามาเยี่ยมคอยชมก็ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า